เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับที่หนึ่งเขาก็ได้หกล้านบาทนะครับหกล้านบาทเป็นถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเขาจะไม่ให้เงินทั้งหมดเลยนะครับรวยกันได้แล้วรวยกันได้แล้วรวยกันได้แล้ว
ลุงยูเกาหลี
ทุกคนเห็นไหมครับ ประตูใต้ของเมืองโซลนะครับ สวยดีใช่ไหมครับ ว้าเปิดไฟแล้วนะครับเปิดไฟแล้ว อันนี้นะครับอันนี้เป็นร้านฉลากกินแบ่งนะครับ ว้าลุงคุณลุงคุณเยอะ ทุกคนอันนี้นะครับอันนี้เป็นใบ ฉลากกินแบ่งของเกาหลีนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าแบ่งห้ากินได้ เราต้องเลือก หกแรกนะครับหกแรกแรกอะไร이거 하나 이거는 이천 원만 될까요? 응. 이천 원만. ทุกคนเรียบร้อยแล้วนะครับที่เมื่อกี้ผมจะเลือกแรกแล้วก็ ให้เจ้าของก็ให้ให้อันนี้นะครับใบฉลากกินแบ่งอันนี้นะครับ โอ้เห็นไหมครับที่พี่เลือกที่ผมเลือกสามห้าสิบเอ่อสิบห้าสามสิบสามสี่สิบแล้วยังเงินก็เป็นอัตโนมัติก็เลยก็มาเครื่องมันเลือกให้เองนะครับเป็นแบบนี้ แล้วคือฉลากกินแบ่งอีกแป๊บนึงเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ผมจะ อธิบายให้นะครับเดี๋ยวอธิบายให้นะครับ สวัสดีครับทุกคนลุงยูเกาหลีมาแล้วนะครับ ผมกลับมาแล้วนะครับเอ่อที่ผมบอกมาเลยว่าเออวันนี้ผมได้ซื้อฉลากกินแบ่งนะครับอันนี้เป็นฉลากกินแบ่งของเกาหลีนะครับมีสองแบบด้วยนะครับเอ่อใช่ครับวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่ามันข้อแตกต่างเกี่ยวกับฉลากกินแบ่งของไทยกับของเกาหลีมันแตกต่างยังไงนะครับทุกคนชอบเลยไหมครับเอ่อถ้าจะพูดเกี่ยวกับฉลากกินแบ่งของไทยเออวันที่หนึ่งวันที่สิบหกจะผลออกมาใช่ไหมครับเดือนละมีสองข้างมันผลออกมานะครับแล้วมีแบบเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับเพราะว่ามันเออมันเลือกเลขในออนไลน์ก็ได้โอ้ตอนที่ผมอยู่ที่ไทยผมเห็นเยอะมากที่มันคนมาขายเป็นฉลากกินแบ่งนะครับก็เลยตอนนั้นก็ผมไม่รู้ว่ามันมันต้องเล่นยังไงก็เลยมันสงสัยว่ามันคืออะไร โอ้มันคือมันรู้ว่าเป็นเป็นลอตเตอรี่เป็นฉลากกินแบ่งแต่ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงใช่ไหมครับเออหลังหลังจากนั้นเราก็มันผมรู้แล้วมันเล่นยังไงมีหกแรกถ้าเออพอออกมาแล้วก็ที่รางวัลหนึ่งคือมันหกแรกถูก ทุกเลขใช่ไหมครับเป็นเรียงกันหมดเลยใช่ไหมครับคนที่ได้รางวัลที่หนึ่งเขาก็ได้หกล้านบาทนะครับหกล้านบาทว้าวสุดยอดจริงๆนะครับแล้วถ้าจะซื้อโอรางวัลที่หนึ่งมีสามใบก็สิบแปดล้านเลยใช่ไหมครับฉลากกินแบ่งของเกาหลีมันไม่เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นฉลากกินแบ่งของเกาหลีนะครับ แล้วทุกคนสงสัยว่าถ้าได้รางวัลที่หนึ่งเขาก็ได้เงินเท่าไหร่ใช่ไหมครับอันนั้นก็ไม่เหมือนทุกอาทิตย์นะครับเพราะว่าเอ่ออาทิตย์หนึ่งถ้าคนจะไปซื้อ เอ่อฉลากกินแบ่งของเกาหลีถ้าคนเยอะๆก็ มีเงินที่รางวัลมันสูงขึ้นมากนะครับ แล้วแต่อาทิตย์นะครับแล้วแต่อาทิตย์แล้วแต่คนที่ซื้อฉลากกินแบ่งนะครับถ้าคนซื้อเยอะๆก็มันโอ้เงิน เงินของรางวัลก็มันสูงขึ้นมากนะครับถ้า อาทิตย์ไหนก็มันคนซื้อน้อยก็เออเงินของรางวัลก็มันน้อยไปน้อยลงแล้วเอ่อรางวัลที่สองคือที่จริง เครื่องก็จับหกปอนด์แล้วอีกปอนด์หนึ่งนะครับอีกปอนด์หนึ่งคือเป็นเลขโบนัสนะครับแล้วรางวัลที่สองก็เหมือนกันนะครับรางวัลที่สองเขาก็เอ่อถูกเลขหกตัวแล้วมันหนึ่งตัวไม่ได้แต่ คล้ายๆถูกกับเลขโบนัสก็เขาเป็นรางวัลที่สองนะครับรางวัลที่สองแล้วฉลากกินแบ่งของเกาหลีไม่เหมือนกับของที่ไทยนะครับอันนี้เป็นฉลากกินแบ่งของเกาหลีนะครับทุกคนเห็นไหมครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับฉลากกินแบ่งของเกาหลีก็ต้องเลือกหกเลขนะครับหกตัวและหกตัวนะครับ รางวัลที่สองได้เงินสี่สิบล้านวอนนะครับ สี่สิบล้านวอนคือประมาณเอ่อเงินไทยประมาณ หนึ่งล้านกว่านิดๆนะครับหนึ่งล้านกว่านิดๆเอ่อคนที่ได้ถูกห้าตัวเขาก็ได้รางวัลที่สามนะครับรางวัลที่สามได้เงิน หนึ่งล้านวอนนะครับหนึ่งล้านวอนหนึ่งล้านวอนประมาณเอ่อสองหมื่นแปดสองหมื่นแปดพันบาทนะครับแล้วรางวัลที่สี่คล้ายๆถูกสี่ตัวเขาจะได้เอ่อเงินห้าหมื่นวอนนะครับห้าหมื่นวอนห้าหมื่นวอนประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ เลือกหกตัวก็ได้หรือว่าถ้าไม่ขี้เกียจก็อัตโนมัติก็ได้นะครับถ้าอย่างนั้นก็มันมีเครื่องก็มาเขาก็ให้ออกมาผลเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วมันใบหนึ่งก็ประมาณใบหนึ่งเป็นอย่างนี้ก็ประมาณห้าพันบาทห้าพันวอนนะครับห้าพันไม่ใช่ห้าพันบาทพูดผิดเออก็เลยมันเกมละหนึ่งพันวอนนะครับคนซื้อฉลากกินแบ่งเป็นแบบนี้ก็เขาก็ต้องเก็บไว้จนถึงวันเสาร์นะครับวันเสาร์สองทุ่มจะผลออกมาแล้วครับ แต่แตกต่างกับที่ไทยมันคือมันไม่ไม่เรียงกันก็ได้นะครับถ้าผลออกมาว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกใช่ไหมครับแต่เอ่อในคนที่เลือกว่าหก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเป็นอย่างนี้ก็เขาก็เป็นถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วนะครับคนต่างชาติก็เขาซื้อก็มันได้รางวัลหรือเปล่าเขาได้เงินหรือเปล่าใช่ครับได้เลยนะครับก็เลยก็ คนต่างชาติก็ซื้อ ฉลากกินแบ่งของเขาแล้วก็เขาจะได้เงินด้วยนะครับ แล้วอันนี้นะครับ อันนี้เล่นยังไงนะครับ อันนี้ก็ฉลากกินแบ่งของเกาหลีนะครับ แต่อันนี้มันไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเขาจะไม่ให้เงินทั้งหมดเลยนะครับ เขาจะไม่ให้เงินทั้งหมดแล้วครั้งเดียวไม่ใช่ให้เป็นแบบนั้นนะครับ แล้วให้ยังไง ถ้าคนที่ได้ถูกรางวัลที่หนึ่งเขาจะให้เงินทุกเดือนเลย ทุกเดือน เดือนละเจ็ดล้านวอนนะครับเจ็ดล้านวอนคือเอ่อเงินไทยประมาณสองแสนบาทนะครับสองแสนบาท แล้วให้นานแค่ไหน ให้นาน ยี่สิบปีเลย ว้าวสุดยอดเลยนะครับยี่สิบปี เดือนละสองแสนบาทเลยนะครับ แล้วรางวัลที่สามถ้าคนที่ได้ถูกห้าตัว เขาก็ได้เงินเอ่อหนึ่งแสนวอนประมาณหนึ่งแสนวอนประมาณเท่าไหร่นะสองพันแปดร้อยบาทนะครับ แล้วโอ้ รางวัลที่สี่คือคนที่ได้ถูกสี่ตัว เขาก็ได้ห้าหมื่นวอนนะครับ ที่เมื่อกี้บอกว่ามันพันสองร้อยบาทนะครับ แล้วถ้าถูกแรกสองตัว เขาจะให้ห้าพันวอน ห้าพันวอนนะครับร้อยยี่สิบบาทนะครับ แล้วเอ่อถ้าถูกหนึ่งตัว เขาจะได้ให้รางวัล เอ่อเท่าไหร่นะหนึ่งพันวอนนะครับ แต่ต้องถูกเอ่อเลขสุดท้ายนะครับเลขสุดท้ายแต่ผมคิดว่าเป็นแบบนี้นะครับ ก็มีโอกาสทุกอาทิตย์แล้ว มีโอกาสทุกอาทิตย์แล้วที่เป็นได้ที่เป็นเอ่อมหาเศรษฐีได้แล้ว แต่ เอ่ออาทิตย์ไหนก็มันไม่ซื้อก็นั้นก็โอกาสก็หายไปแล้วใช่ไหมครับ ก็เลยก็ซื้อน้อยก็ได้ แต่ถ้าซื้อน้อยก็มีโอกาสอยู่ ก็เลยผมก็ซื้อทุกอาทิตย์แล้วนะครับ ผมก็ซื้อทุกอาทิตย์จริงๆนะ แต่ประมาณห้าพันวอนแค่นี้เองแค่นี้เอง ก็เอ่อวันนี้ผมเล่าให้ฟังว่ามันเอ่อฉลากกินแบ่งของไทยกับของเกาหลีมันแตกต่างยังไงอย่างนี้นะครับ ก็เมื่อก่อนผมไม่เคยมีความรู้เกี่ยวกับฉลากกินแบ่งของไทยก็เลยมันคนไทยคนไทยฉลากกินแบ่งก็มาก็ผมบอกว่าเออไม่เอาครับไม่เอาครับพูดอย่างนี้ตลอดมา แต่ตอนนี้ก็มารู้แล้วนะครับ ก็เลยก็ผมอยากเล่นบ้างด้วย เออโอเคนะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับทุกคนเออใครๆอยากซื้อฉลากกินแบ่งก็มันไปเล่นกัน ไปมหาเศรษฐีกันด้วยนะครับ
มหาเศรษฐีกันด้วยนะครับ
ครับทุกคนโอเค เราเป็นรวยกันได้แล้ว เป็นรวยกันได้แล้ว เป็นรวยกันได้แล้ว ไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคนอ่ะอย่าลืมนะครับใครๆพอใจวิดีโอคลิปนี้ก็เขียนคอมเมนต์เยอะๆหน่อย แล้วก็กดติดตามด้วยกดไลค์ด้วยนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์นี้ผมจะออกมาก็ผมจะให้ให้เราฟังนะครับเป็นเป็นยังไงโอเคนะครับทุกคน แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ